เราเห็นปลาขาวขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะใช้กระดี่ AIR FROG Thailand ตัว สิบห้ากรัมในการตีนะครับอันนี้เป็นสี เขียวไทเกอร์นะครับทางส้มเรืองแสง เราจะลองตีดู เราจะโดนปลาขาวนะครับ เราเห็นมันขึ้นนะเมื่อกี้ไล่กัดลูกปลา สีเขียวไทเกอร์นะอันนี้เป็นออกหลังน้ำเงินนะเป็นน้ำเงินไทเกอร์ก็ได้นะครับถ้าเขียวจะเป็นสีเขียวนะสิบห้ากรัม ฝากด้วยครับกระดี่ AIR FROG Thailand ครับ โอ้ยหลุด กัดหลุดนะครับ เฮ้ยน่าจะเป็นขาวน้อยตัวเมื่อกี้ที่ขึ้นเลย โอ้ยกัดหลุด เสียดายเสียดาย น้ำมันแรงด้วยนะครับโอกาสที่จะได้ตัวยากมากนะครับนะนะเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ โอ้ยกัดหลุดเลย ขาวตัวไม่ใหญ่มาก สองสามโลถึงหรือเปล่า กัดหลุด ใครแค่คว้านี่บันเทิงเลยเนี่ย น้ำแรงนะเมื่อเช้าโดนไปหนึ่งตัว วิ่งสุดเลยนะ เราต้องตีดูเผื่อโดนนะครับ เอาเหยื่อขึ้นยากนะตรงนี้มันชันนะครับ ชันและสูงมาก เราจะลงไปตีข้างล่างก็ มัน control เหยื่อยากนะครับ เพราะว่ามันเป็น อ่าหน้าด่านลงไปเลยชันๆเลยนะ ไม่ลึกนะแต่ว่ามันชัน ลองตีดูนะครับเผื่อจะมีตัวเข้ามากัด แต่ที่ขึ้นเป็นปลาขาวไล่กัดลูกปลากระจายเลยแต่ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ ต้องโดนต้องโดน ต้องโดนโดนแล้วโดนของใหญ่ครับโดนของใหญ่นะครับนั่นนะ โอ้โหน่าจะเป็นปลาขาวแล้วนะนะ โดนของใหญ่แล้วครับ โดนของใหญ่แล้วครับนะนะ นะครับ น่าจะเป็นปลาขาวนะครับ โอ้โหโดนของใหญ่แล้วครับ โดนของใหญ่อีกแล้วครับนะนะ เมื่อเช้าก็หนึ่งตัวนะครับ ผมวิ่งมานู่นเลย แต่ผมจะต้องเดินตามนะครับนะนะ โดนของใหญ่อีกแล้วนะครับ โอ้ลำบากอีกแล้ว นะครับ เพื่อนนานๆเพื่อนนักตกปลาท่านนะ ก็จะมีคุยไปคมให้ชมกันนะครับ ผมนานุพร AIR FROG Thailand นะครับแบรนด์ AIR FROG Thailand ตั้งใจทำออกมานะครับสี เน้นสีนะครับ ไปนู่นแล้วนะครับ ผ่อนเบรกนิดนึง เดี๋ยวเบ็ดง้างนะ อุ้ยลำบากมาก โอ้ เหนื่อยด้วย นะครับนะนะ โอ้ขาวใหญ่หรือเปล่า โอ้โห สายตึงไปเลย วาย จี เค อี สามนะครับ โอ้โห โดนแล้วครับนะนะ ไม่ขาวก็แค่ใหญ่ครับ แม่งก็แต่โอ้ขาดอุ้ยไม่ขาดไม่ขาดอยู่ครับอยู่ครับ โอ้ใหญ่ อ่ะผ่อนเบรกนิดนึงนะครับ โอ้โหใหญ่ ปลาอะไรเอ่ย โอ้ย ไอ้ขาวหรือเปล่า อะไรผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมหาวิธีไปก่อน นะครับ โอ้โห จะได้ตัวให้เพื่อนๆได้ชมกันหรือเปล่านะครับชนะ นะครับนะนะ ให้ตึงเลย มาถึงบันไดแล้วนะครับ เมื่อเช้าก็หนึ่งตัวครับแค่ แค่ใหญ่ โอ้ลำบากเลย นะครับ ไม่รู้โดนอะไรเข้าไปแล้ว ไม่รู้โดนอะไรครับ โดนแล้วนะครับ โอ้เหนื่อยเลย อะไรครับ มีผ่อนเพลงหน่อยนะครับ ไม่แน่ใจไม่ขาวก็อะไรอย่าง ไม่ขาวก็แค่ใหญ่
ต้องไหนเว้ย
ล่องกลางใกล้ๆเนี่ยนะขึ้นแล้วไม่รู้ปลาอะไร จะได้ตัวให้เพื่อนได้ชมกันหรือเปล่าครับ
ไม่เอาเข้า
ครับนะนะเพื่อนนักตกปลาท่านนะครับ เอ๊ะปลาอะไรดำๆเนี่ย เกี่ยวปากกาหรือเปล่า วิ่งปื๊ดเลยไม่เกี่ยวปากกาก็อะไรอย่างอ่ะ
เล่นเล่นน้ำก่อนเลย
ใช่เอามันมาก่อนเอาข้ามน้ำไม่ได้ก่อน ไม่ยอม คืออะไรครับ
ทั้งหมด งั้นเล่นน้ำก็ได้
คือปลาอะไรครับ ปลาแล้วครับปลาแล้วครับ ปลาอะไรเอ้ยปลาอะไรเนี่ย เกี่ยวเหรอ อุ้ย
เล่นโน้นดิพี่
ขาวเปล่ะ อุ้ยขาวใหญ่
ไปเลย
ขาวใหญ่ครับเพื่อนๆดังนั้นนักตกปลาช่างขาวใหญ่ครับ ไหลแล้วครับ
ตะขอไม่มีเลยวะ
gripper เอา gripper ที่พี่ gripper มีไหม
นี่นี่
gripper เกี่ยวโหต้องปล่อยไหลนะครับนะ เพื่อนนักตกปลาท่าน เพราะว่าเข้าน้ำแดง ฮะเดี๋ยวเราจะค่อยๆเอาเข้ามาน้ำเบา ไหลแล้วครับ ปลาขาวนะครับ โอ้โหไหล ครับ จะได้ตัวให้เพื่อนๆนะนักตกปลาท่านได้ชมกันหรือเปล่านะครับวันนี้ โอ้โหอยู่ไกลมาก กับกระดี่ AIR FROG Thailand นะครับ ตัวนี้สิบห้ากรัมสีน้ำเงิน เอฟ ที นะครับน้ำเงินไทเกอร์ โดนอะไรเอ่ย ใหญ่ๆเลยนะครับ โดนอะไรครับ โอ้ใหญ่แน่นอนครับ ไม่แน่ใจปลาอะไรนะ เดี๋ยวเดินตามก่อนครับ ครับ เบรกเราปรับนิดนึง กันปลาสะบัดนะครับ นั่นนะเพื่อนนักตกปลาทุกท่านนะครับ กันปลาสะบัด ปลาขาวไหม ขาวเปล่าขาวเปล่า เดินเราเดินไปตรงน้ำเบา ครับ โอ้โหแรงมากมากแล้ว
โอ้ตบหาง
โดนหางเหรอ โดนกลางตัว หางเลยโหติดเบ็ดเยอะไหมน่ะ
เอาเข้าใกล้ๆก่อนเบรกเบรกออกเลยพี่
เบรกหวานแล้ว
เอาเอาพัดออกไป
ครับ ไซส์ประมาณ ห้าหกโล ไม่น่าอยู่ห้าเจ็ดโลได้อยู่ น่าจะเจ็ดโลนะไซส์เนี้ย ตบนะ ตบโดน ใหญ่ ใหญ่
ติดเยี่ยงเดียวพี่ ใจเย็นนะก่อนไม่เป็นไร
ไปอีกแล้ว น่าจะประมาณหกเจ็ดโล อยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โอ้โหไปอีกแล้ว ขาวนะ ขาวนะครับขาวขาวดำด้วยไม่ใช่ขาวขาวตัวนี้ ไม่แน่ใจขาวป่ะ ไม่ขาวก็ดำก็ขาวขาว นะ ได้ได้จับหัว เอาเอามือร้อยเหงือกเลย โอ้โหได้แล้วนะครับเพื่อนๆนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ อ่านะเพื่อนนักตกปลาทุกท่านปลาขาวได้แล้วนะครับกระดี่ AIR FROG Thailand ของเรา โอ้โหเจ็ดโล
วันนึงเบ็ดเกี่ยวตีนอ่ะ
ฮะ ทำไงได้เนี่ย มาพี่เอามือจับ เกี่ยวตรงไหน เนี่ยพี่ปลดให้ น่าจะเกือบเจ็ดโลนะครับตัวนี้ใหญ่มาก
หืม
ไปยกขึ้นมา
ติดเที่ยงเดียวอ่ะ
เดินขึ้นไปเลย ไปก่อน โอ้โหเจ็ดโลมีแน่นอนตัวนี้
โอ้ยัง
โอ้
อ้าวไอเด็กคนนั้นไปไหนแล้ววะ ถ่ายเชื้อตั้งนาน
ประมาณเจ็ดโลประมาณเกี่ยวเบ็ดเกี่ยวตีนนะ เรา